หนูที่มีขนาดตัวเนี่ยเท่ากันเนี่ย แต่ว่าน้ำหนักไม่เท่ากันนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจขายหนูเป็นตัวใช้มาตรฐานจากตัวเราเองนะครับเป็นผู้วัด นะครับส่วนคนซื้อก็ ความพอใจของคนซื้อครับไม่ได้บังคับกันเนาะ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับก็มีสาระความรู้ดีๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของนะครับการทำหนูเนื้อนะครับซึ่ง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า หนูเนื้อเนี่ยเขาซื้อขายกันยังไงนะครับคือก็จะมีช่างแบบ ช่างก่อนทำขายเป็นตัวขายเป็นกิโลนะครับแต่ของเราเนี่ยก็คือจะขายเป็นตัวนะครับทำไมถึงขายเป็นตัวทำไมไม่ไม่ขายเป็นกิโลนะครับก็คือ ตั้งแต่ก่อนเลยเนี่ยคือแถวแถวหมู่บ้านของผมเนี่ยเขาขายเป็นตัวกันผมก็เลยขายตามเขามาแล้วก็ทีนี้ผม จะมาให้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำหนูเนื้อแล้วขายเป็นตัวเนี่ยการขายเป็นตัวกับชั่งกิโลเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าคือมันเป็นอย่างนี้นะครับเบื้องต้นก็คือ หนูเนี่ย ขนาดของตัวมันเนี่ยครับบางบางทีนี่ตัวเท่าแขนน้ำหนักกิโลบางบางทีนี่ตัวเท่าสองแขนแต่น้ำหนัก ก็ไม่ก็ไม่ถึงหนึ่งกิโลก็มีนะครับคือจะบอกว่าผมจะบอกว่าคือน้ำหนักของหนูกับขนาดของตัวหนูเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนที่ซื้อหนูไปนะครับก็ถ้าชั่งกิโลไปหนึ่งกิโลนะครับกับซื้อหนูเป็นตัวไปอย่างเงี้ยมันมันก็จะมีความต่างกันอยู่แล้วนะครับกิโลไม่ได้เป็นตัววัดมาตรฐานนะครับ คือขนาดของตัวหนูอย่างสมมติผมขายตัวห้าขีดถึงหกขีดเนี่ย ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยครับขายไปผมก็จะดูที่ขนาดของตัวมันแล้วก็เอาเอาเกณฑ์น้ำหนักจะชั่งเนี่ยเป็นเป็นเป็นฐานเป็นพื้นฐานนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราชั่งได้ห้าขีดแต่ถ้ามันตัวเล็ก ห้าถึงหกขีดเนี่ยแต่ถ้าถ้ามันตัวเล็กเนี่ยผมก็จะไม่ขายหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมก็จะขายตามขนาดของตัวมันแต่ถ้าสมมติว่าห้าขีดหกขีดขนาดตัวมันพอดีนะครับ ตัวเท่าประมาณใหญ่กว่าขวดขวดไอ้สปอนเซอร์ นิดนึงนะครับประมาณนั้นผมก็จะขายในราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างนี้นะครับคือเราจะไม่ได้ว่าเอาห้าขีดเป๊ะๆแต่ว่าบางคนที่เขาขายนะครับกันเนี่ยเขาก็คือ ชั่งก่อนทำนะครับน้ำหนักเนี่ยส่วนมากแล้วจะชั่งก่อนทำนะครับหรือหลังทำก็มีแล้วแต่คนจะขายนะครับคือถ้าเกิดสมมติว่าน้ำหนักชั่งก่อนทำเนี่ยห้าขีดถ้ามันตัวเล็กเราก็จะไม่ได้ขายราคาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ถ้าสมมติว่าขนาดโครงสร้างมันใหญ่คือหนูผมเนี่ยมันเป็นหนูโครงสร้างใหญ่นะครับขนาดของตัวมันเนี่ยมันจะใหญ่แล้วก็น้ำหนักมันก็จะดีด้วยนะครับแต่ถ้าตัวไหนที่น้ำหนักดีเกินไปนะครับมันไม่สมราคาเวลาทำออกมาแล้วตัวตัวเล็กเกินไปก็จะไม่ขายราคาหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับถ้าเกิดสมมติว่าบางคนเนี่ยขายเป็นกิโลเนาะผมยกตัวอย่างถ้าขายเป็นกิโล ชั่งกิโลมาแล้วเนี่ยคือหนูหนูแค่เดือนกว่าๆนะครับสองเดือนเนี่ยน้ำหนักมันจะมันสองตัวเนี่ยก็จะได้หนึ่งกิโลแล้วนะครับแต่ว่าขนาดของตัวมันแค่นิดเดียวเองครับเท่ากับขวด เอ็ม ร้อย เนี่ยก็ก็อาจจะได้น้ำหนักอาอาจจะได้สองตัวกิโลแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาทำออกมาแล้วเนี่ยมันตัวเล็กนิดเดียวครับก็เลยมองดูแล้วมันไม่สมราคาผมก็เลยตัดสินใจว่าเออเราขายตามตามที่อ่า คนที่เขาเคยขายมาก่อนเนี่ยก็คือพี่น้องญาติพี่น้องในในชุมชนในตลาดเนี่ยที่เราไปดูเนี่ยนะครับก็ไปดูเขาเขาขายเป็นตัวกันเขาก็ทำแล้วก็ไปวางนะครับไปวางเอาไว้แล้วก็ เขียนป้ายติดราคาไว้เลยว่าตัวเนี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ไม่ได้ชั่งกิโลให้เรานะครับคือเราไม่ต้องเอากิโลเป็นมาตรฐานนะครับก็คือตัวเราเองเนี่ยเอาตัวเราเป็นมาตรฐานว่าเราทำแบบนี้ขายแบบนี้นี่คือมาตรฐานของเราส่วนลูกค้านะครับจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็เป็นมาตรฐานที่ลูกค้าเอามาวัดของเราแต่เน้นอย่างเดียวก็คือว่าทำให้ดีทำให้สะอาดนะครับทำให้ปลอดภัยนะครับไม่มีโรคแล้วก็ ทุกวันนี้ก็คือหมั่นล้างมือนะครับทำความสะอาดมือแล้วก็ เวลาจะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมฝาก ใส่แมสนะครับใส่ผ้าปิดปากนะครับออกเดินทางไปไหนช่วงนี้ก็อันตรายหน่อยเกี่ยวกับโควิดก็ยังไม่ซาไปไหนพายุก็กำลังจะเข้า <laughs> พายุก็กำลังจะเข้านะครับช่วงนี้เข้ามาแล้วแหละก็หลายๆลูกกำลังจะเข้ามาอีกนะครับก็ ยุคนี้นะครับสมัยนี้เจอทั้งเรื่อง ภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยเกี่ยวกับโรคโรคภัยนะครับก็มาหลาย เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเหลือเกินช่วงนี้ <laughs> ไม่ใช่เป็นเฉพาะเมืองไทยนะครับเป็นทั้งโลกเลย <coughs> นะครับสำหรับโรคระบาดแล้วก็พาพวกพายุนะครับก็เจอผลกระทบกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเรื่องของการค้าขายหนูนาก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับเนาะหนูนานะครับเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อบริโภคนะครับ ซื้อแล้วใช้แล้วหมดไปนะครับก็คือซื้อไปบริโภคก็หมดไปแล้วก็จะเกิดการซื้อซ้ำนะครับมันก็เลยทำให้การซื้อการขายก็เป็นไปได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่ากำลังการซื้อก็จะน้อยลงตามสภาพเศรษฐกิจเท่านั้นเองเดี๋ยวอีกไม่นานครับผมคาดว่าเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้เพราะว่าเรื่องของโควิดเรื่องอะไรต่างๆนี่ก็ซาซาลงแล้วก็จะกลับมา ตลาดก็จะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับหลายๆฟาร์มตอนนี้ก็คือทั้งทั้งผู้ซื้อผู้ขายก็คึกคักกันอยู่ในในกลุ่มใน Facebook นะครับอ่ะท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปไปชมว่าหนูที่มีขนาดตัวเนี่ยเท่ากันเนี่ย แต่ว่าน้ำหนักไม่เท่ากันนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจขายหนูเป็นตัวไม่ขายเป็นกิโลนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับว่าเป็นยังไงครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งนะครับเนาะว่าหนูที่มันโตซ้ำกัน น้ำหนักมันสิซ้ำกันบ่นะครับเป็นหยังผมคือขายเป็นตัวบ่ขายเป็นกิโลนะครับเนาะนี่อันนี้จะสั่งเฮาเนาะ นี่ตรงนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพามาสั่งให้เบิ่งนี่หนูสิอยู่ในบ่อนี่ครับ ตัวอย่างเดี๋ยวจะมาให้ได้เบิ่งนะครับนะมาสั่งให้เบิ่ง หนูที่มีขนาดน้ำหนักตัวเท่ากันนะครับ นี่อันนี้เมื่อวานผมเอาหญ้ากับอันต้นกระถินให้กิน เลยสิเบิ่งเป็นหกๆจังหน่อย นี่นะครับเนาะ หนูในบ่อนี้เดี๋ยวผมจะจับขึ้นมาครับขนาดโตโตของมันนี่ เส้นว่าโตของมันนี่ขนาดไล่ๆกันนะครับนี่ แต่ว่าน้ำหนักมันนี่สิบ่ซ้ำกัน นะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เฮาขายเป็นตัวบ่ขายเป็นกิโลนะครับถ้าตัวน้ำหนักหลายก็น้ำหนักหลายเลยเลยครับตัวน้อยๆแต่น้ำหนักหลายจังซี่นะอันนี้ผมสิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับว่าหนู หนูมันน้ำหนักซ้ำกันนะครับเนาะเอาไว้หนูน้ำหนักซ้ำกันผมสิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าหนูมันโตซ้ำกันแต่ว่าน้ำหนักมันบ่ซ้ำกัน อ่าเดี๋ยวผมให้เบิ่งน้ำหนัก อ่าเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้นะครับนะ หาตัวมันซ้ำๆกัน แล้วมาสิมาสั่งให้เบิ่ง นะครับนี่ จับมือเดียวครับเฮ็ดผู้เดียวก็สิยากจักหน่อยอ่ะเดี๋ยวสิจับขึ้นมาให้เบิ่งจักตัวอ่ะ อ่ะพี่น้องเบิ่งหนูตัวนี้นะครับนะ นี่เบิ่งหนูตัวนี้ เบิ่งน้ำหนักมันครับบัดนี้ อ่ะหนูตัวนี้นี่ น้ำหนักครึ่ง เก้าขีดเด้อพี่น้องเก้าขีดถ้าเบิ่งตัวซ้ำๆกันพี่น้องบัดนี้ หนูตัวเท่าๆกันนี่ น้ำหนักมันสิลื่นกัน นะครับน้ำหนักมันสิลื่นกัน นะครับแต่ว่าตัวซ้ำกันเบิ่งนะครับนี่ หนูตัวนี้นี่น้ำหนักเก้าขีดเห็นไหมครับนี่ น้ำหนักเก้าขีดเอาไปเฮ็ดหนูเนื้อก็ขายได้ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบแล้วแต่ผู้สิขาย นะครับนี่ อ่ะลงมาบัดนี้ ลงยากๆบัดนี้ อ่ะนี่นะครับ อ่ะ มาเบิ่งตัวครับเดี๋ยวจะจับให้เบิ่งนี่ ตัวนี้ก็ซ้ำว่างหันละนี่ นี่เอานี่ตัวซ้ำกันนะพี่น้องนี่ ตัวซ้ำกัน นะแต่ เบิ่งน้ำหนักบัดนี้ ตัวซ้ำกัน นะครับตัวซ้ำกัน น้ำหนักแค่หกขีดเจ็ดแปดเก้าลื่นกันสามขีดบ่ได้พี่น้อง นี่คือหนูหนูมันมันบ่ค่อยบ่ค่อยอ้วนนะครับบ่ค่อยอ้วนแต่ว่าขนาดโครงสร้างอหย่างมันนี่ซ้ำกัน นะครับถ้าเอาตัวนี้แพร่ออกมาขาย อ่าความมันความหยังมันก็ยังมีดีอยู่นะครับมีมีอยู่นะครับก็กินแซ่บคือเก่าเพียงแต่ว่าน้ำหนักมันหน่อยบัดนี้ไว้สั่งขายเป็นกิโล มันก็เสียเปรียบลูกค้านะครับแต่ว่าลูกค้านี่ได้เปรียบอยู่นะแต่สั่งเป็นกิโลถ้าแบบนี้ มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือคือจังตัววังหันล่ะครับ อ่าตัวตัวหนูนี่ ตัวซ้ำตัวน้อยๆนะครับตัวน้อยๆแต่ว่าน้ำหนักหลาย <laughs> นะครับเนาะนี่นี่ตัวใหม่เนี่ยนี่ นี่นะครับเบิ่งน้ำหนักมัน นี่ตัวซ้ำกันแหละครับกับ กับตัวว่างันนะเห็นบ่ นะ ขนาดหนูในบ่อนี่มันสิเป็นขนาดไล่ๆกันนะใกล้เคียงกัน น้ำหนักก็เก้าขีดจังซี่ แต่ตัวนั้นผัดตัวซ้ำกันอยู่แต่ว่าผัด เป็นอีกทรงหนึ่งนะครับมาเบิ่งบ่อนี่พี่น้อง มาเบิ่งหนูตัวซ้ำๆกัน ว่าน้ำหนักมันบ่ซ้ำกันนี่ ตัวนี้นะมาดูตัวนี้ น้ำหนักหกขีดนี่เจ้าหนูตัวนี้นะครับ ลงมาลงมา น้ำหนักหกขีดมาใส่ทางนี้ ถ้าเบิ่งตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ ไปแล้วไปแล้ว ตัวนี้พี่น้องมาเลย ตัวนี้ก็หกขีด น้องพี่น้องนี่ ตัวซ้ำๆกันตัวซ้ำๆกันเนี่ย ถ้าตัวนี้ผัดแปดขีดจังสิเห็นไหมครับ นี่ตัวซ้ำๆกันนะครับ ถ้าน้ำหนักผัดลื่นกัน คือความสมบูรณ์ของหนูครับมันบ่ซ้ำกัน แต่ละตัว นี่นะครับแล้วก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการขายหนูเป็นตัวก็เพราะว่าหนึ่งคือขนาดของตัวหนูมันไม่เท่ากัน เท่ากับสีเบื้องตามความเหมาะสมนะครับตัวไหนตัวใหญ่ตัวน้อย เท่ากับขายตามเรทราคาที่เขาตั้งไว้เราใช้มาตรฐานของ ตัวเราเองนะครับเป็นตัวกำหนดใช้มาตรฐานของฟาร์ม อิงน้ำหนักจากตาชั่งเป็นตัว วัดประกอบนะครับไม่ใช่มาตรฐานจากตาชั่ง เราใช้มาตรฐานจากตัวเราเองนะครับเป็นผู้วัด นะครับส่วนคนซื้อก็ ความพอใจของคนซื้อครับไม่ได้บังไม่ได้บังคับกันเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนี่ก็คือ ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับก็คือการจำหน่ายหนูสาเหตุที่ผมไม่ขายหนูเป็นกิโลนะครับกิโลนี้ก็ขายอยู่ไม่ใช่ไม่ขายนะครับก็คือประมาณว่าสำหรับพ่อค้าที่ติดต่อเข้ามารับซื้อไปจำหน่ายต่ออย่างเงี้ยครับก็จะขายลักษณะเป็นเป็นหนูหนูเนื้อสดนะครับเป็นตัวเป็นนะครับก็คือชั่งกิโลไปเลยนะครับยี่สิบกิโลขึ้นไปถึงจำหน่ายเป็นเป็นราคาเรทราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่คือราคาโควิดนะครับถ้าไม่ใช่โควิดนะครับถ้าหนูที่ฟาร์มผมเนี่ยผมส่งให้กับทีมงานเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ส่วนถ้าเป็นหนูที่รับซื้อจากทีมงานมาปล่อยออกหน้าฟาร์มกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ในในช่วง ต่อไปเนี่ยราคามันก็จะขึ้นลงตามกระแสตามช่วงฤดูกาลด้วยนะครับอันนี้ก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการหนูไปทำแล้วก็ จำหน่ายต่อนะครับอ่ะโอเคขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลข่าวสารนานๆมาอัปเดตที <laughs> นะเพราะว่าติดปัญหาอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วครับทั้งลูกทั้งอะไรนะครับดูแลกันไปแล้วก็มีเวลานิดหน่อยก็มาแบ่งปันนะครับความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูวันนี้เรื่อง หนูเนื้อนะครับหนูเนื้อทำไมต้องขายเป็นตัวทำไมต้องทำไมไม่ขายเป็นกิโลนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นจะทำยังไงก็แล้วแต่วันนี้มาแบ่งปันข้อมูลตรงนี้นะครับก็อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครมีข้อมูลข่าวสารนะครับดีๆจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ